เราไปดูอีกหนึ่งเรื่องกันก่อนเลยนะฮะเกี่ยวกับการเผาตอซังข้าวครับในพื้นที่ของลพบุรีเองตอนนี้นะครับเขาก็มีการประชุมหารือกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะวางมาตรการนี้ให้เป็นผลสำเร็จที่สุดนะครับ นายรัฐพลธุรพันธ์ครับนายอำเภอเมืองลพบุรีนะครับก็เป็นประธานในการประชุมหารือเพื่อที่จะกำหนดมาตรการป้องกันกรณีการเผาตอซังข้าวครับในพื้นที่โดยมีผู้แทนสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงเกษตรอำเภอนะฮะผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าร่วมกันหารือประมาณหกสิบคนเลยเกี่ยวกับการเผาตอซังข้าวในพื้นที่นะครับซึ่งจากการหารือร่วมกันเนี่ยเขามีการเสนอแนวทางจะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะฮะมีการขอความร่วมมือเจ้าของแปลงนาแจ้งรถเกี่ยวข้าวปรับระดับขอเกี่ยวข้าวให้ตอซังเนี่ยสูงจากพื้นดินประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคุณผู้ชมคือ ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยไม่เกินไม้บรรทัดหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นมาตรการร่วมกันนะครับรวมไปถึงสองเลยนะเกษตรกรอำเภอสำรวจแปลงนาข้าวมาตรฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเพื่อแจกจ่ายสารพอดอหรือว่า
ค่ะ
อี เอ็ม นะครับที่จะนำไปย่อยสลายตอซังข้าวให้กับชาวนาสามครับหน่วยงานทางภาครัฐเนี่ยต้องมีการสนับสนุนรถเก็บบีบอัดฟางข้าวทุกแปลงนาที่ชาวนาเนี่ยเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จนะครับสี่เลยคือหน่วยงานเกษตรเองเนี่ยมีการประสานชลประทานกำหนดช่วงเวลาการปล่อยน้ำเข้าทุ่งเพื่อใช้น้ำเป็นตัวช่วยบวกกับสารพอดอหรือว่า อี เอ็ม นะครับเร่งในเรื่องของการย่อยสลายนั่นเองฮะ
ซึ่งในที่ประชุมนะคะประชาชนแจ้งว่าทุกคนในหมู่บ้านยินดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐ พร้อมกับปฏิบัติตามคำแนะนำแต่ว่าจะมีประชาชนต่างพื้นที่ค่ะ ที่เขาเข้ามาหาหนูหาปลาแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของแปลงนา มาสร้างความเดือดร้อนนะคะ
อืม
แล้วก็แปลงนาในพื้นที่บางแปลงเนี่ยเป็นคนจังหวัดอื่น เขาก็ไม่ทราบกฎกติกาตามที่จังหวัดนั้นๆเนี่ยแจ้ง ซึ่งก็จะเป็นปัญหานะคะที่อยากให้ช่วยกันแก้ไข โดยส่วนราชการค่ะก็จะทำการประชาสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึงการเข้าระงับเหตุ หากเกิดเพลิงไหม้นะคะ หรือว่าลุกลามในพื้นที่ทางการเกษตรโดยทันทีด้วยค่ะ